เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคาร หนึ่งร้อย ปีวัดบวรนิเวศวิหาร ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ สมเด็จพระวันรัต จุน พรหมคุตโต อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต และอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร มรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระอภิธรรมศพ สมเด็จพระวันรัต จุน พรหมคุตโต ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เจ็ด วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระวันรัต จุน พรหมคุตโต และวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน วัดบวรนิเวศวิหารเปิดโอกาสให้คณะสงฆ์ องค์กร หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์รับเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพ สมเด็จพระวันรัต จุน พรหมคุตโต เวลา สิบแปด นาฬิกา สมเด็จพระวันรัต จุน พรหมคุตโต ได้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ด้านการปกครอง เช่นประธานคณะผู้ช่วยสนองงานในสมเด็จพระสังฆราช ด้านการศึกษาเช่น แม่กองธรรมสนามหลวง รวมทั้งได้รับภาระหน้าที่พิเศษ คือการได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคม เป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวง หรือปฏิทินจันทรคติไทย และให้ความเห็นก่อนจะประกาศใช้ในแต่ละปี และเป็นผู้เดินหมุดและคำนวณปฏิทิน ปักขคณนา สำหรับวันลงอุโบสถให้แก่คณะสงฆ์คณะธรรมยุต